ข้าไม่เข้าใจเลย เหตุใดเจ้าพวกกองทหารรับจ้างนั่นถึงต้องตามล่าเจ้าด้วย คือว่าหัวหน้าของพวกเขาต้องการตัวข้าน่ะ เจ้ากลัวพวกเขาหรือไม่ กลัวเหรอ แน่นอนสิ ข้ากลัวพวกนั้น คนก็เยอะกว่า แถมหัวหน้ากลุ่มที่สามของเขายังแข็งแกร่งกว่าข้าอีก ฮ่า แค่สวรรค์ชั้นที่ห้าสองคน สวรรค์ชั้นที่สี่สองคน และชั้นที่สามสองคน ชั้นที่สองและระดับจิตวิญญาณไม่กี่คน ไม่เห็นจะเป็นเรื่องใหญ่อะไรเลย ขนาดนั้นยังไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยหรือ บนทุ่งหญ้าแห่งนี้มีผู้แข็งแกร่งมากมาย และพวกเขามาที่นี่ก็เพื่อแย่งชิงความเป็นใหญ่ หากเจ้าเจอผู้แข็งแกร่ง เจ้าจะชนะเขาได้หรือไม่ ก็ไม่รู้สินะ ข้าขี้เกียจคิดเรื่องพวกนั้นน่ะ ว่าแต่เจ้าชื่ออะไร ข้าชื่อซูเฟิง ข้าชื่อนีเหยา เดี๋ยวก่อนนะ หากเจ้าจะไปที่นั่น เจ้าควรเข้าไปอีกทาง ทำไมไม่ไปทางขวา ก็แผนที่มันบอกว่าทิศเหนือจะต้องไปทางขวา ก็พื้นที่ที่เจ้าจะเข้าไปมันอันตรายมาก มันเป็นไปไม่ได้หากเจ้าจะเข้าไปตามแผนที่ วิธีที่ดีที่สุดคือเจ้าจะต้องเข้าไปทางทิศตะวันออก ก็ได้ก็ได้ ข้าจะเข้าไปตามทางที่เจ้าบอก แต่หากเจ้าจะไปส่งข้าก็ไม่ว่านะ วางใจเถอะ ที่นี่ข้าคุ้นเคยมาก แต่มันก็ยังไม่ง่ายที่จะเข้าไปหรอก นี่เจ้าจะทำอะไร เจ้าเงียบก่อน เหมือนว่าจะมีคนมา หัวหน้าเองก็เถอะ ดันถูกเด็กผู้หญิงคนนั้นหลอกซะได้ ยังว่าเด็กผู้หญิงคนนั้น นางเคยสร้างความเดือดร้อนให้แก่เมือง และผู้คนมาก่อน ข้าไม่แปลกใจเลยว่าเหตุใด หัวหน้าถึงถูกหลอกได้ ข้ามีเรื่องจะบอก ข้าได้ยินมาว่า ท่านผู้นำมีสมบัติ ก็คงจะโดนยายผู้หญิงคนนั้นหลอกเอาไปแน่นอน สมบัติอะไรหรือ ข้าก็ไม่รู้ แต่ที่รู้มันน่าจะสำคัญมาก มิฉะนั้นคงไม่จัดคนจำนวนมากเพื่อออกตามหานางหรอก พวกเราจะต้องหานางให้เจอ ไม่เช่นนั้นหากกลับไปมือเปล่า พวกเราต้องโดนลงโทษหนักเป็นแน่ พวกเขาไปกันแล้ว เจ้าจะปล่อยข้าได้หรือยัง ขออภัย ข้าลืมตัวไป ที่ข้ากัดมือของเจ้า เจ้าไม่เป็นอะไรใช่หรือไม่ ไม่ ไม่ ข้าไม่เป็นอะไร ว่าแต่ที่เจ้าพวกนั้นพูดว่าเจ้าขโมยสมบัติมา เจ้าขโมยอะไรมาหรือ เจ้าพูดบ้าอะไร เจ้าพวกนั้นต่างหากที่เอาของของข้าไป ข้าแค่เอาของของข้ากลับคืน ข้าไม่อยากไปยุ่งกับเรื่องของพวกเจ้ามากเกินไป แต่หากเจ้ามียันนี่ ก็อาจจะพอช่วยเจ้าได้ นั่นมัน นี่เจ้าอยู่ระดับไหนกันแน่ ข้าระดับสวรรค์ชั้นที่สาม งั้นเราไปจัดการพวกมันกันเถอะ ดูนั่นนางผู้หญิงอยู่ตรงนั้น เจ้ารีบไปเรียกตาเฒ่าไห่เตียนมา ปล่อยข้านะเจ้าบ้า อย่าสร้างปัญหา เจ้าคิดว่าเจ้ามีวิธีที่เร็วกว่านี้ไหม หากชักช้าพวกมันคงตามมาทัน แถมของที่ข้าต้องการก็ไม่รู้ว่าจะยังอยู่หรือไม่ แต่แต่ชายและหญิงการใกล้ชิดกันอย่างนี้เจ้าไม่รู้หรือ เมื่อเป็นเช่นนี้ข้าจะยอมเสียสละร่างกายเล็กๆของข้าก็ได้ จริงๆนะ หรือว่าเจ้าจะดุข้าเช่นนั้นหรือ หยุดก่อน มีคนมา นำผู้หญิงคนนั้นมาให้ข้า เจ้าจะทำอะไร แต่เฒ่าคนนี้คงจะอยู่ระดับสวรรค์ชั้นที่สาม เจ้าไปหาที่หลบก่อน ข้าจะรับมือเอง ว้าแย่จัง เจ้ามาช้าไป ตอนนี้นางหนีไปแล้ว เจ้าเด็กคนนี้ร้นหาที่ตายโดยแท้ ก็เด็กอย่างข้านี่แหละที่ฆ่าลูกชายของผู้บัญชาการกองที่สาม เจ้านี่เองที่ฆ่าเหมาเฮย ไห่เตียน ถ้าเป็นเช่นนั้นข้าจะสังหารเจ้าเอง เรื่องนั้นมันก็ยังไม่แน่หรอก ดาบสายฟ้า ดาบเจ็ดสังหาร ฮ่าวิชาดาบแค่นี้ยังจะกล้ามาท้าทายข้าเช่นนั้นเหรอ ข้าฟันอีกแค่ไม่กี่ครั้งก็พอที่จะจัดการกับเจ้าได้แล้ว แค่นี้มันก็เพียงพอที่จะจัดการกับพวกที่อยู่ระดับสวรรค์ชั้นที่สองแล้วล่ะ เจ้าว่ายังไงนะ นี่นี่มัน ใช่แล้ว นี่คือผงซากศพ เมื่อสูดมันเข้าไปแล้ว จะทำให้ร่างกายเน่าเปื่อยเหมือนกับซากศพเลยละหากพวกเจ้าคิดจะตามล่าข้า ข้าคิดว่าพวกเจ้าก็จะต้องจ่ายไม่ใช่น้อย นางตัวแสบ ข้าจะต้องทำให้เจ้าร้องขอชีวิตต่อข้า ตาเฒ่าหยุดนะ ซูฟัง หนีเร็ว อย่าไปยุ่งกับเขา เล่นวิ่งหนีก่อนแล้วทิ้งข้าไว้เช่นนี้เลยหรือ ฟฟูจวน เจ้าเจ้า สุดยอด จะเจ้า อย่ามัวแต่อึ้ง รีบหนีไปแล้ว เดี๋ยวคนอื่นๆจะตามมาทัน รอข้าด้วย นี่เจ้าเพิ่งจะเอาชนะระดับสวรรค์ชั้นที่สามไปเลยนะ นั่นสิ ข้าก็ประหลาดใจเหมือนกันที่ข้าเอาชนะเขาได้